สวัสดีครับผมชื่อนายทัศมนกันหาครับชื่อเล่นชื่อบิกกี้นะครับผมนะหรือว่าใหญ่นั่นเอง <laughs> ผมอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับผมตอนนี้ผมเรียนอยู่อาชีวะนะครับก็เป็นที่ที่ดีเลยนะครับก็ผมโตไปผมกะจะเป็น editor นะครับตัดต่อพวกวิดีโอให้เขาไม่งั้นก็เป็นช่างกล้อง
ตอนคืนคุณจะนอนกี่ทุ่มครับ
บางวันก็ไม่นอนเลยนะครับขี้เกียจนอนแล้วทำไมโอ้นอนนอนจนชินแล้วไม่ต้องนอนก็ได้ครับผม
แล้วตื่นไปโรงเรียนทันเหรอครับเนี่ย
โอ้ก็เข้าแถวสายประจำนะอาจารย์ก็เริ่มบ่นแล้วซึ่งหน่อยผมว่าจะย้ายออกไปเรียนกศนแล้วขี้เกียจเรียนครับ
เวลาว่างคุณชอบทำอะไรครับ
ก็ อหย่างวะโอ้ยอหย่างวะ โอ้ยอหย่างวะ
โอ้ยมึงเป็นแม่บักห่านี่มึงหยัง
โอ้แม่มึงกับแม่เดียวกันมึงกูก็
โอ้ถามเนี่ยซ้ำเกมซ้ำนี่มึงสิซีเรียสเฮ็ดหยังฮะ
ก็มันขาบ่ดี
หาบ่ได้แม่งหยังโอ้ยมึงสิเล่นจริงจังหาแม่มึงตี
กูสิไปอีสปอร์ตมึงจังไหนฮะมึงจังไหน
อีสปอร์ตแม่มึงตีมึงอะจังเด็ดจังเด็ด
เล่นเกมครับผมแล้วก็ว่างๆก็ไปออกกำลังกายไปวิ่ง ไปเข้าฟิตเนส
คุณมีแบบสิ่งที่คุณกลัวไหมครับพวกผีพวกสัตว์ที่น่ากลัวครับ
สัตว์เหรอครับสัตว์นะครับผมก็กลัวพวกตะขาบขามันยึกยื้อมันเยอะนะฮะมันอุ้ยมันขนลุกครับมันรู้สึกว่าดีนะครับผมบ่มักนะก็อันสุดท้ายที่ผมกลัวก็คือแม่นะฮะ
บักเบ๊ก
ยัง
ไปล้างจานเดี๋ยวนี้
อันตรายสุดเลยนะครับ ทำอะไรเนี่ยโอ้โหได้ยินเสียงมาตลอด
บักเบ๊ก
นะออกจากบ้านทีไรก็ต้องมีถามนะครับแหม
คำถามสุดท้ายนะครับ คุณคิดว่าครูที่โรงเรียนของคุณเป็นคนยังไงครับ
โอ้ถามอะไรนักหนาเลิกเลิกเลิก